สวัสดีครับวันนี้ครับ เดี๋ยวเราพามาเซตinverter นะครับนี่ครับ inverter ตัวนี้ก็จะเป็น inverter ไฮบริดโซล่านะครับเป็นตัวไฮบริดนะครับ ตัวนี้พิกัด 6.2 กิโลวัตต์นะครับ ยี่ห้อของเขาจะเป็น Anern นะครับ นี่ครับวงจรไอตัวหน้าจอก็เราก็จะคุ้นกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวนี้ลูกค้าเอาไปใช้กับเป็นระบบ off grid เลยนะครับไม่มีโซลาร์ ไม่มีไฟฟ้าเข้านะครับ เดี๋ยวเราจะมี มาดูวิธีการเซตนะครับ เดี๋ยวเข้าฟังก์ชัน การเซตเลยนะครับ นี่ครับเราไปที่ 0 0 1 นะครับ 0 1 0 1 เราจะเซตเป็น SBU นะครับ คือ เซตลำดับนะครับ โซลาร์เซลล์แล้วก็แบตเตอรี่แล้วก็ utility นะครับโซลาร์เซลล์ก็คือ S ก็คือโซลาร์เซลล์นะครับ B ก็คือแบตเตอรี่ ส่วน U ก็คือไฟฟ้าที่เข้ามานะครับ อันนี้เขาจะทำงานตามลำดับนะครับลำดับแรกก็คือโซลาร์เซลล์ก่อนนะครับลำดับที่ 2 ก็จะเป็นแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่หมดก็ เขาจะไปไฟฟ้านะครับ นี่ครับเราเซตเป็น SBU นะครับ นี่ครับตัวนี้ 02 นะครับกระแสชาร์จนะครับกระแสโซลาร์เซลล์ชาร์จอยู่ที่ 60 แอมป์นะครับ 60 แอมป์ นี่ครับเราเซตเป็น 60 แอมป์นะครับ 03 03 ตัวนี้จะเป็นAPL นะครับเขาจะรับแรงดัน AC นะครับตั้งแต่ 160 โวลต์นะครับ ถึง 220 นะครับคือ gap ถ้าไฟตกเขาก็ยังรับได้นะครับคือตั้งแต่ 160 กว่าโวลต์นะครับจนถึง 230 โวลต์นะครับ ต่อไปนะครับ05 นะครับ เมนู 05 เป็นตอนนี้ผมเซตเป็น use นะครับ use ก็คือเลือกแรงดันแบตเตอรี่นะครับเองนะครับ เลือกแรงดันชาร์จแรงดันต่ำตัดนะครับเอง เดี๋ยวผมเข้าไปดูนะครับมีอะไรบ้าง ตัวนี้ก็จะเป็นลิเธียมนะครับลิเธียม ลิเธียมนะครับตัวนี้ก็จะเป็นเจลนะครับ เดี๋ยวเราจะเซตเป็น user เอ้ยเป็น use นะครับ นี่ครับ use ตัวนี้ผมเอาไปใช้กับแบตเตอรี่15S เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับ ผมเซตเป็น use นะครับผมจะเลือกแรงดันชาร์จแรงดันต่ำตัดเองนะครับ ต่อไป 06 ข้ามไปนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแรงดันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเมนู 11 นะครับตัวนี้ แรงดันกระแสชาร์จ ฝั่ง AC นะครับ เราจะให้ AC ชาร์จแค่ 2 แอมป์เท่านั้นนะครับ คือเราเน้นโซลาร์เซลล์นะครับ ข้ามไปเลยนะครับ47 47 นะครับ ตัวนี้เป็นระบบก็คือเป็นฟังก์ชันเวลาแบตเตอรี่หมดนะครับ ถึงแรงดัน 47 นะครับ เขาจะเปลี่ยน หาค่า ตัวไฟฟ้าเข้ามาแทนนะครับจากแบตเตอรี่เหลือ 47 โวลต์นะครับ ตัวนี้เมื่อกี้เมนู 12 นะครับ นี่ครับ ตัวนี้กลับมานะครับ กลับมาทำงานอีกครั้งกลับมาทำงานแบตเตอรี่นะครับโหมดฟังก์ชันแบตเตอรี่ที่ 51 โวลต์นะครับ ตัวนี้ความสำคัญนะครับเป็นโซลาร์เซลล์ชาร์จนะครับ แล้วก็ โซลาร์เซลล์ชาร์จก่อนนะครับ แล้วก็ ถ้าไม่มีแดดก็จะเป็นไฟฟ้าเข้านะครับ เดี๋ยวเราข้ามไปเลยนะครับ เมนูที่ 26 นะครับ ตัวนี้เป็นแรงดัน force charge นะครับ ผมชาร์จไว้ที่ 56.4 โวลต์นะครับ อันนี้ force charge นะครับ27 เป็นแรงดันแบตเตอรี่เต็มนะครับที่ 55.5 โวลต์นะครับ อันนี้คือแรงดันชาร์จแรงดันแบตเตอรี่นะครับ นี่ครับ ชาร์จเต็มที่ 55.5 โวลต์นะครับ นี่ครับแล้วก็ 29 นะครับ ตัวนี้เป็นสำคัญมาก ตัวนี้เป็น ต่ำตัดนะครับ low cut นะครับ ตัวนี้ผม low cut ไว้ที่ 46.5 โวลต์นะครับ ถ้าถึง 46.5 โวลต์เมื่อไหร่นะครับ แบตเตอรี่ ตัดเลยนะครับ คือตัดการทำงานนะครับ จ่ายไฟออกเลยนะครับนี่ครับ ฟังก์ชันทั้งหมดมีเพียงเท่านี้นะครับ นี่ครับ ตัวนี้เป็น inverter hybrid solar นะครับ 6.2 กิโลวัตต์นะครับยี่ห้อ Anern นะครับ ดูงานก็ โอเคอยู่นะครับ terminal ก็ สวยงามนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ